ก่อนจะแวะกลับกรุงเทพนะคะ ตุนมีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำกันค่ะ ที่นี่นะคะกว้างขวางมากๆเลยล่ะค่ะ เพตรานี่นะคะวิ่งจนหัวเปียกเลยค่ะ เป็นคาเฟ่นะคะที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ใกล้ๆกับทางเข้ามอเตอร์เวย์ด่านบางปะกง มีชื่อว่า S C. Farm&Cafe ค่ะ
มาแล้วอาหารปลามาแล้วเร็ว
โอ้
โอ้
โอ้ยสูงขนาดนั้นนะ
สูงนะเพตราไปค่ะ
โอ้
ให้อาหารปลากันนะคะ
เฮ้ยใครให้อาหารอ่ะโอ้โหดูมันให้ มันตั้งเวลาไว้อะดูดิ
โอ้ มีแบบว่าแม่ที่สไตล์
จัง จัง
ใช่ดีเขาเขา
เจ้า มีเขาปูปูกีตา
เหรอลูกโอ้โหเป็นตาใจดีจังเออเราจะเดียวแหละ
จัง
พาไปอยู่กับคุณบ่อยๆดูดิดูดิเขาเล่นกันน่ารักอ่ะ เมลอนลูกใหญ่มากเลย และที่นี่แหละค่ะ เป็นฟาร์มเมลอนนะคะที่เมลอนที่นี่เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นทุกลูกเลยนะคะ เขามีการปลูกนะคะอยู่ในเรือนเพาะชำนะคะ แล้วก็ ใช้ธรรมชาติในการปลูกนะคะ ไม่ได้ใช้ดินนะคะ ใช้ระบบน้ำแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยเขาทำจากปุ๋ยมะพร้าวแล้วก็แกลบมะพร้าวนะคะ แสดงว่าทานเข้าไปเนี่ยจะต้องแบบว่ารู้สึกความเป็นธรรมชาติมากแน่ๆเลยเดี๋ยวจะไปชิมกันนะว่าหวานขนาดไหน
มันมันมีสองอันอ่ะ
สองแสนห้า
แต่ว่ามันมีสองอันอ่ะหนูแกที่บ้านเราก็มีอย่างนี้ค่ะว่าเราก็ทำอย่างนี้เฉยๆแม่มาม่าอีก
มันไม่ใช่ที่นั่งมันเป็นลูกใหญ่ๆเฉยๆ
ไอ้นู้นมีที่นั่ง
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้นู้นมีที่นั่งแบบนี้มันมี
ลูกใหญ่หน่อย
ใช่ อันนี้มันไม่มีที่นั่ง
ว่าอะไร
เพราะว่าอันนี้มันเป็น
จับมือน้องไว้เลยครับ
มันเป็นลูกใหญ่ๆเฉยๆอ่ะถ่ายรูปก่อนแล้วไปเสร็จแล้ว
เออผมสแนปไปเรื่อยๆ
นี่ค่ะเราก็จะมีเมลอนปั่นนะคะ เรามาชิมกันเลยดีกว่าว่า มันชื่นใจมากค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังมีเมลอนเค้ก เดี๋ยวเอาเมลอนเค้กด้วยนะคะ แล้วมีเมลอนสกัดเย็นด้วยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะกินเมลอนกันให้แบบจุใจเลยนะคะ เสียดายว่าเมลอนที่เขาเอามาทำอาหารวันนี้หมดเนาะ วันนี้หมด วันนี้หมด ตอนแรกตุนสั่งส้มตำเมลอนไปแต่ว่าอดกิน
ชอบจะเอาอยากกิน
โอ้โหกำลังอร่อยอร่อยกันเลยนะคะ
กินอันนี้ที่จะอยากกินอันนี้
ไอ้ที่ใส่กินนี้ใส่กินเลยค่ะ
มาอยากกินอันนี้
อีกหนึ่งจุดแวะพักนะคะ ทางกลับกรุงเทพนะคะ ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ใครขับรถผ่านก็แวะมาได้ที่นี่เลยนะคะ จะบอกว่าของกินก็อร่อยนะคะ อาหารอร่อยมากนะคะ แล้วก็ขนมก็อร่อยมาก ดูสิ
คุณใหญ่มากค่ะ
โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เพตาไปไหนแล้วเนี่ย อร่อยเมลอน